คู่หน้าคู่หน้า
อ๋อได้เดี๋ยวถ่ายคอกให้รอบนี้ จัดไปจัดไป นกตะเพชรไม่ไปไหนแล้วไม่มีเพื่อน ของโยกเหรอได้ได้พ่อ หงหยกแน่อยู่กลุ่มใหญ่ หงหยกแน่อยู่กลุ่มใหญ่นู่นเลยอ่ะ นู่นหงหยกแน่อยู่กลุ่มใหญ่นู่นอ่ะ ใช่ปะวะ หงหยกมีเว้ยหงหยกมีเว้ยพ่อบอก พ่อบอกหงหยกมีเว้ย โอ้ยโดนลมซัดแล้ว อย่าพาน้องแยกเว้ย นี่ไงดูการลงโหอย่างรวดเร็ว เอาไปต่ออีกเอา เฮ้ยคอกไปไหนวะอ๋อคอกอยู่ข้างหน้านี่ คอกอยู่ขวานู่น เดี๋ยวได้ของยกมาเร็วขาหมู ลงลงลูกเก่งมากเก่งมาก ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวยงามสวยงาม